ข้าวปุ้นอันนี้ข้าวปุ้น โอ้ยอัน ใบขี้หูดนี่ก็บกรอบอ่ะเนาะ อืม แตง ใส่ ใส่อ่อนปิ้งใส่อ่อน อือขม อำลำอำลำ อือหือ ข้าวปุ้นนี่ กินกับ ปิ้งหูหมูบ่ กินกับ ปิ้งไส้อ่อนเนาะ โคตร แม่นเหนียวมันก่อน เข้ากันเข้ากัน แซ่บทุกคน แบบนี้ น้องเมียมาว่าเอิ้นเด็ดขาด เพราะว่าบ่มีน้องเมียก่อน ข้าวปุ้นนี่คือกันเลย บางเจ้านี่จะออกส้มๆนึงเนาะ กะหล่ำปีก็เบิดละ อืม คุยแจ่วเลยอืม เห็นมากล้องเห็นเนาะ อืม คำนี้ใส่ครบใส่ครบเลยคำนี้ไม่ได้พักที่ใส่ครบเลย อันนี้หอมเหือด บางท้องถิ่นก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ เฉพาะ บ้านของค่อยเอิ้นผักแมงแคง มันใส่บวชอ่ะ อืม เรียกพวกมือแซ่บ น้ำซะก่อน ผักหอมเหือดผักแมงแคง อันนี้เป็น ผักอะไรอย่างวะอันนี้นะผักยังไง เอาไปมาลืมชื่อผักสับดู ไปละสมองนี่ไปละ ผักปุ่นแล้วคำใหญ่ๆเลยนะคำนี้ จัดใหญ่ๆจะคำเนาะ เอาเผ็ดใส่ได้ทุกคน จัดใหญ่ๆเลยจัดใหญ่ๆเลย อืม อืม เต็มปากหนึ่งคำ เนี่ยคำสุดท้าย อืมมันแตกยาวๆเนี่ย หมด ครับ ใบขี้หูดเนาะ ใบขี้หูดเสียบจะใบขี้หูดประกอบไปด้วย โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนทุกคนเนาะ คลิปหน้าจะพาทุกคนมากินนี่อย่าง กดติดตามไปด้วยทุกคนนะ อยากให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปกินเกี่ยวกับอย่างคอมเมนต์มาเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะทุกคนเนาะถ้าท่านไหนมั่งคั่งในคลิปของ ข้าพเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปใหม่ๆในทุกคนเนาะ แล้วคลิปนี้ขอจบไว้ทุกคน